สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกนะคะ ก่อนที่จะเรียนพระวจนะของพระเจ้าในเล่มต่อไปหรือในเรื่องต่อไปดิฉันก็อยากจะฝากข้อความจากพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นเหมือนกับข้อคิดที่สะกิดใจเตือนใจ สำหรับผู้ชมผู้ฟังในการที่จะใช้ชีวิตในปีต่อไป และก็อยากจะฝากคำหนุนน้ำใจ ถ้าท่านยึดไว้ท่านจะไม่ผิดหวังและเสียใจเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เราเสียใจมากที่สุด หรือเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราผิดหวังแล้วก็เจ็บใจมากที่สุด ไม่ทราบว่าเป็นเหตุการณ์หรือเป็นเรื่องราวอะไรนะคะสำหรับท่าน แต่สำหรับดิฉันเอง สิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกเจ็บใจ เสียใจแล้วก็ผิดหวังมากที่สุดก็คือเมื่อเราถูกหลอกนะคะ หรือเมื่อมีคนโกหกเรานะคะ สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึก แย่มากๆเลย เช่นเดียวกัน เมื่อเราอยู่ในท่ามกลางคนที่อยู่ในโลกนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยการหลอกลวงเราหนีไม่พ้น แม้แต่ในสังคมคริสเตียน ดิฉัน เชื่อพระเจ้าและก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมคริสเตียนและตลอดทั้งการรับใช้ด้วย ก็เกือบ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ คือ สี่สิบเก้า ปีแล้ว ดิฉันเจอตลอดและทุกรูปแบบ ทุกเพศทุกวัยนะคะ ทำให้เรารู้สึกผิดหวังและก็เสียใจ ก็เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั่นเอง เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้เตือนเราว่าอย่าไว้วางใจในมนุษย์ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อ ห้า ข้อ หก บอกว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าคนที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังเป็นมือของเขาและใจของเขาหันออกจากพระเจ้า คนนั้นก็เป็นที่แช่งสาป เขาเป็นเหมือนพุ่มไม้ที่อยู่ในทะเลทราย และไม่เห็นความดีอันใดมาถึงเลย เขาจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่แตกระแหง ที่ในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินเค็มที่ไม่มีคนอาศัย พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงการที่เราไว้วางใจในมนุษย์นั้นสภาพเป็นเช่นไรนะคะ ฉะนั้นเราไม่ควรไว้วางใจในมนุษย์ เพราะในมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีความแน่นอน และก็มีการแปรปรวนอยู่ตลอด คนที่โกหกหลอกลวงค่ะอาจจะมีข้อแก้ตัวมากมาย ส่วนหนึ่งอาจมาจากผลประโยชน์นะคะ หลายครั้งเราโกหกเพราะเราต้องการผลประโยชน์ หรือเราไม่ต้องการเสียผลประโยชน์ บางคนโกหกเพราะอายก็แล้วแต่บางคนโกหกเพราะกลัว บางคนโกหกเพราะรักษาหน้าสร้างภาพนะ จะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่การโกหกหลอกลวงมาจากมาร ถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่ในการโกหกหลอกลวงนั้นก็หมายว่าเรายังไม่หลุดจากพ่อเดิมของเรา ซึ่งเป็นพ่อแห่งการมุสา แล้วบาปของการโกหกหลอกลวงนี้มันอันตราย บางทีเราคิดว่ามันเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่าเมื่อมันพัฒนาโตขึ้น มันจะนำคุณไปถึงการโกหกหลอกลวงการปฏิเสธพระเยซูคริสต์ในที่สุด และคุณจะสูญเสียความรอดนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ และสำหรับเราทั้งหลายที่เราอาจจะเป็นคนโกหกน้อย หรือว่าเราพยายามที่จะรักษาชีวิตของเราให้อยู่ในความจริงของพระเจ้าที่จะไม่โกหก เราจะรอดพ้นจากการโกหกหลอกลวงได้อย่างไร นั่นก็คืออย่าเชื่อใจในมนุษย์เด็ดขาด อย่าไว้วางใจในมนุษย์เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นเราจะผิดหวัง ไม่เช่นนั้นเราจะมานั่งเสียใจและพูดกับตัวเองว่าไม่น่าเลยนะคะ พระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราว่าให้เราไว้วางใจในพระเจ้า ยึดมั่นถ้อยคำของพระองค์ คำของมนุษย์ไม่น่าเชื่อถือ บางคนอาจจะบีบน้ำตาเพื่อจะทำให้คำพูดน่าเชื่อถืออย่าใจอ่อนนะคะ คนที่บีบน้ำตาเยอะๆ บางครั้งก็ไม่ใช่น่าสงสารเสมอไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนที่ร้องไห้นั้นไม่ได้น่าสงสารนะ แต่ส่วนมากดิฉันมีประสบการณ์นะคะ คนที่ร้องไห้เก่งๆ บีบน้ำตาเก่งๆ เพื่อเรียกร้องความสนใจน่าสงสาร หลายครั้งเป็นการแสดงนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีก็อาจจะเป็นคนชอบสบถสาบานก็อย่าเชื่อถือตามที่ดิฉันได้สอนไปแล้วว่าคนที่สบถสาบานนั้นเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ บางคนอาจจะมีเอกสารคำสัญญามากมายซึ่งเป็นการรับรองว่าเขาไม่หลอกลวงไม่โกหกแน่นอนเราก็เห็นว่าขึ้นโรงขึ้นศาลกันเยอะแยะแม้มีเอกสาร อย่าวางใจในมนุษย์นะคะเพื่อคุณจะไม่ผิดหวังและมานั่งเสียใจ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันขอฝากไว้เป็นสิ่งที่สะกิดใจท่าน ต่อมาสิ่งที่จะหนุนนำใจก็คือไว้วางใจในพระเจ้ายึดมั่นในคำสัญญาของพระองค์ตลอดชีวิตของดิฉันที่เดินกับพระเจ้าพระเจ้าของพระเจ้าที่ดิฉันยึดไว้ไม่ลืมเลยก็คือปรากฏอยู่ในพระธรรมมาระโก บทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบเก้าไปจนถึงข้อที่สามสิบเอ็ดอ่านว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดได้สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกหรือ ไร่นาเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราในยุคนี้ผู้นั้นจะได้รับ ตอบแทนร้อยเท่าคือบ้านพี่น้องชายหญิงมารดาลูกและไร่นาทั้งจะถูกการข่มเหงด้วยและในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์แต่มีหลายคนที่เป็นคนต้นจะต้องกลับไปเป็นคนสุดท้ายและที่เป็นคนสุดท้ายจะกลับเป็นคนต้น ดิฉันยึดตลอดชีวิตดิฉันที่รับใช้พระเจ้าและพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและกระทำตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ทุกประการ ดิฉันเห็นพระพรของพระเจ้าในชีวิตในการรับใช้แน่นอน มันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่ในความยากลำบากในปัญหานั้นเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา บางครั้งพระเจ้าสอนเราบางครั้งพระเจ้าอยากจะฝึกเราให้แข็งแกร่ง บางครั้งพระเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงบางครั้งพระเจ้าต้องการให้เรากลับใจเสียใหม่ ทุกๆสถานการณ์นั้นเป็นประโยชน์ในชีวิต พระพรจะไม่ขาดไปจากชีวิตของคุณและพระสัญญาของพระเจ้าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะทรงกระทำตามอย่างแน่นอนเพราะพระเจ้าที่เราเชื่อยังทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงฤทธิ์พร้อมที่จะกระทำตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ทุกประการแต่อย่าลืมนะคะว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นไม่ใช่ว่าเราท่องเราประกาศเราอธิษฐานและเราพูด เหมือนคาถาไม่ใช่เลยดิฉันเห็นคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ท่องพระเจ้าพระเจ้าเป็นเหมือนคาถา ท่องตลอดตื่นมาก็ท่องเจอสถานการณ์อะไรก็ท่องท่องและประกาศเป็นคำอธิษฐานอาจจะด้วยความเชื่อด้วยพลังอะไรก็แล้วแต่ นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เราควรทำแต่ถ้าคุณทำเฉพาะแค่นั้นไม่มีประโยชน์ค่ะ พระวจนะของพระเจ้าที่เป็นคำสัญญามีมากมายเป็นพันๆข้อ พระสัญญาของพระเจ้ามีข้อแม้ ยังเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามข้อแม้นั้น เหมือนในพระวจนะที่ดิฉันได้ยึดก็คือถ้าผู้ใดได้สละ ก่อนที่จะรับสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาในที่นี้พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าต้องสละก่อน ในเวลานั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายที่ดิฉันตัดสินใจที่จะเดินออกจากบ้านปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ลำพังและทำไร่ทำสวนทำนาดิฉันควรจะอยู่เพื่อช่วยท่าน มันเป็นความเจ็บปวดแต่พระวจนะของพระเจ้านี้ท้าทาย พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระองค์ ดิฉันอยากจะท้าชวนให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านว่า ให้ท่านยึดพระสัญญาของพระเจ้าและปฏิบัติตามนั้นทุกประการและท่านจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในทางทั้งสิ้นของพระองค์ ดิฉันอยากจะฝากพระสัญญาของพระเจ้าตอนหนึ่งที่พระเจ้าทรงหนุนน้ำใจดิฉันช่วงระบาดช่วงที่สี่นะคะ ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่อาศัยณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทูลพระเจ้าว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวท่านจาก กับของพรานนกและจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือโรคที่ทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มลงอยู่ที่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่มือขวาของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน ท่านจะมองดูด้วยตาเท่านั้นและเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรม เพราะท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า คือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่อยู่ของท่าน ไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนท่าน ฮาเลลูยา ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ของท่าน อาเมน เพราะพระองค์จะรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทางทั้งปวงของท่าน เอเมน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้ เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหิน ท่านจะเหยียบสิงห์และงูเห่า ท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงู เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เอเมน เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา ฮาเลลูยา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของเราแก่เขา สรรเสริญพระเจ้า ขอให้ถ้อยคำนี้จะสำเร็จในชีวิตของท่าน คือผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดอยู่ในร่มเงาของพระเจ้า คุณจะอาศัยอยู่ในร่มเงาของพระองค์ได้อย่างไรคะ ผู้ที่ผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรัก ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ ขอให้พระวจนะของพระองค์นี้ที่จะสำเร็จกับท่านทั้งหลาย ผู้ที่ดิฉันได้กล่าวไปนั้น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทรงเสริมกำลัง ทรงปกป้องท่านและทรงนำวิถีชีวิตของท่าน ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง